ครับผมนะครับก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กับแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับจาก Alldocube นะครับของเรานั่นเองก็เป็นตัวรุ่น Alldocube iPlay 20 นะครับอันนี้จะเป็นแท็บเล็ตในไซส์10 นิ้วรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งงานประกอบวัสดุแล้วก็หน้าจอเนี่ยภายนอกนี่เขาคือดูดีมากๆนะครับน่าใช้จริงๆเนี่ยดูอย่างเงี้ยโหแล้วขอบจอบางมากเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เราจะ preview กันให้ดูคร่าวๆก่อนที่จะไปดูการรีวิวแบบเต็มรูปแบบนะครับในคลิปหน้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องขอตัวไปลองใช้งานก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง preview กันดูว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมครับก็ดูตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับตัวนี้มาเป็นแบบสีดำดุดันดีเลยทีเดียวแล้วก็หน้าจอของเขานี่สวยจริงๆนะ Cube นี่เลือกหน้าจอแล้วสังเกตดู ว่าตัวจอกับตัว กระจกหน้าจอเนี่ยมันอยู่แบบ แนบกันเลยนะครับมันไม่มีช่องว่างให้เห็นนะว่าแบบ เป็นชั้นน่ะนี่มันแนบสวยงามมากนะครับตัวหน้าจอด้านในนะกับกระจกด้านนอกเนี่ยแนบสวยงามมากนะครับแล้วก็ตัวเครื่องด้านหลังนะครับก็ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็ด้านบนที่เป็นพลาสติกนั่นเองนะครับก็สวยงามดีทีเดียวนะครับลำโพง2ตัวด้านล่างนะครับพร้อมกับ พอร์ต USB Type C นะครับปุ่ม power เปิดปิดอยู่ที่ด้านขวานะครับแล้วก็ด้านบนเป็นแจ็คหูฟัง 3.5 นะครับทีนี้ที่ด้านซ้ายจะเป็นถาดซิมนะครับตัวนี้เป็น 4G นะครับก็จะมีถาดซิมแล้วก็ ให้ใส่ซิมโทรเล่นเน็ตได้นั่นเองนะครับก็ดูดีทีเดียวแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ย10 นิ้วแต่ว่าเครื่องค่อนข้างจะบางแล้วก็น้ำหนักเบาพอสมควรเลยนะครับ มาดูการใช้งานคร่าวๆก็ดูลื่นไหลดีนะจากที่ลองเล่นมานิดหนึ่งนะครับ ก็ลองลงแอปลงอะไรไปบ้างอะ ฟึบฟึบ ก็ดูโอเคนะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไป ตัวนี้นะครับ เขาจะมาเป็น Android 10 แล้วนั่นเองนะครับก็โอเคเลยนะครับก็ 11 กำลังจะมาแต่ยังไม่มาเอา Android 10 นะครับก็ยังถือว่าใหม่อยู่ นะครับก็เรื่องของการใช้งานทั่วๆไปนะครับมี กล้องแล้วก็ตัวนี้สามารถโทรเล่นเน็ตได้นะครับ กล้องนี้ถือว่าดีกว่า ตัวก่อนๆอยู่นะ แต่มันคือกล้องแท็บเล็ตอยู่ดีแหละนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเท่าไหร่สำหรับเรื่องของกล้องตัวนี้ก็จะหลักๆก็คือเป็นแท็บเล็ตจอใหญ่ที่สามารถ ใส่ซิมโทรเล่นเน็ตได้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเด่นๆเลยก็จะเป็นเรื่องของจอนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวต้องขอตัวไป ลองเล่นเพิ่มเติมก่อนนะครับว่าตัวนี้มันทำอะไรได้ยังไงแค่ไหนบ้างนะครับ เพราะว่ามันก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ แล้วเราจะมาสรุปรวบรวมรีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกทีหนึ่งในครั้งต่อไปนั่นเองครับก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันสวยน่าใช้งานจริง ๆ แล้วก็หน้าจอของเขาดีจริง ๆ นะครับ ตัวนี้ จะเหมาะกับการดูหนังเล่นเกมเลยนะครับสำหรับตัว iPlay 20 ตัวนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวในเรื่องของการใช้งานแบบลงลึกละเอียดกันเนี่ยทั้งเรื่องของการเล่นเกมการใช้งานทั่วไปแล้วก็การดู Netflix ดู YouTube ต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีในคลิปรีวิวเต็มรูปแบบของ Alldocube iPlay 20 นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับผมก็ลาทุกคนไปก่อนครับผมสวัสดีครับ